มาหาใครยะ
มาหานิด ฉันเป็นเพื่อนนิด นิดเนี่ยแต่งงานกับนายเสียมแล้วก็มาอยู่ที่บ้านนี้
นิดนะสงเสียมอะไรไม่มี หนูขา ให้ผินตามไปช่วยดูแลคุณหนูด้วยนะคะ
อ้าว ถ้าแม่ผินไปกับฉันแล้วใครจะดูแลบ้านล่ะ
ก็ให้แม่คุณนายหยัดสวรรค์นั่นน่ะอยู่ดูแลไปสิ
ฉันต้องไปแล้วแม่ผิน เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ
เป็นห่วงนะคะอยากไปด้วยอ่ะ
ฉันรู้แล้ว
ที่นี่แน่นะพี่
ที่นี่แหละ
ขอบใจจ้ะ บ้านเลขที่9บ้านโพธารา ใช่ที่นี่จริงๆด้วยอ่ะ นายเสียม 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิด เดี๋ยวก่อน
กุมาลามีธุระอะไรหรือจ๊ะนายจ๋า
ที่นี่บ้านนายเสียมใช่ไหม
นายเสียมที่ไหนไม่มีหรอกจ้านาย
เออจริงสินายเสียมมันชื่ออะไรวะ เอางี้ ฉันมาหานิด นายหญิงของบ้านนี้
อีนี่คุณนายบ้านนี้ไม่มีนิดหรอกจ้ามีแต่ใหญ่โตโมโหระทึกละจ้านายจ๋า
อะไรใหญ่อะ
ไอ้ลำเซ็ง มีอะไรเหรอฮะ มาหาใครยะ
มาหานิด ฉันเป็นเพื่อนนิด นิดเนี่ยแต่งงานกับนายเสียมแล้วก็มาอยู่ที่บ้านนี้
นิดนะสงเสียมอะไรไม่มี
นึกออกแล้ว นายเสียมเนี่ยชื่อนายสรรแต่งงานกับเพื่อนฉันที่ชื่อนิดที่สีชัง อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่แน่ๆ
นี่ อย่ามาตีขลุมเลยไอเด็กเหลือขอ
อ๋อ ก็คุณหนูสวยๆบ้านนอกคนนั้นไงล่ะคะคุณแม่บ้าน
นางบัว หุบปาก ข้าบอกว่าไม่มีก็ไม่มีซิไอ้ลำสิงปิดประตูเดี๋ยวนี้เชียวไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งปิด ออก เปิดไปเดี๋ยวนี้ เปิดไปเดี๋ยวนี้ อย่าเพิ่งปิด นิด เปิดเดี๋ยวนี้นะ เปิดเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ทำไมคนกรุงเทพใจดำจริงเลย
ยังรักยังรอแค่เธอ เธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เค เคยลบลืมเลือนหากแม้เธอลืมฉันลงแต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร